ยินดีต้อนรับสู่ห้อง
นู่นแล้วสักหน่อยนู่นแล้วค่อยสรุปนะครับดูคลิปก่อนครับ
วีวีโก้
เขาส่งมาให้
กับศูนย์บาท ต้อนรับ
สวัสดีคุณยอยักษ์นะครับขอบพระคุณนะครับสำหรับกุหลาบโอ้ย
ทันบ่เพื่อน
นานๆหรอกถึงจะได้เห็นกุหลาบนี่แต่มันหอมเด้
รอบ จะเดินบนอยู่รอบห้องเนี่ยนะ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ใจเย็นๆเดี๋ยวรู้ว่าจะบ่นอะไร
คุณโค้ดเพชรสายหาออนไลน์พารวยนะครับผมกุหลาบหาดอกไม้แล้วนั่น นี่ไม่ค่อยน่ารักหน่อยโอ้นานแล้ว โอ้ขอบคุณครับสำหรับเป้าหมายนี่ครั้งแรกนะครับในรอบ1 เดือนครับผมขอบพระคุณครับขอบคุณครับ สำหรับคุณสวัสดีคุณบีแล้วก็คุณซาคุณ โอเมพันนะครับคุณริศลา คุณยิ้มหวานนะครับคุณพงษ์นะครับสวัสดีครับคุณยอดรักครับสวัสดีคุณยอยักษ์สนุก ถูกใจหลายขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณ อย่าลืมกล่องอัพเวลนะครับเด้ออย่าลืมติดตามโค้ด